ที่บอกว่าหลายคนอาจจะเข้าใจผิดตำแหน่งสูงคิดว่าตัวเองมีภาวะผู้นำสูงสูงนะเราเคยได้ยินคำว่ายิ่งสูงยิ่งหนาวเนาะ นะครับเพราะอะไรครับเพราะไม่มีใครตามมาเลย พอออกจากที่ทำงานปุ๊บไม่มีใครไปหาเลยอันนี้คือยิ่งสูงยิ่งหนาวคือเข้าใจผิดที่ว่าตำแหน่งสูงๆมีภาวะผู้นำจริงๆคนตามเรามาเพราะตำแหน่งสายงานบังคับบัญชาเท่านั้น ออกจากที่ทำงานเลยปุ๊บจะเข้าที่ทำงานกลับมายามยังไม่ให้เข้าเลย นึกออกใช่ไหมครับเพราะว่าใช้ผู้นำตามสิทธิ์เรียกว่า persistent leader มี keyword ของว่า right right แปลว่าสิทธิ์ที่พึงได้พึงมีผบ.ทบ.บางคนเกษียณปุ๊บไม่มีใครไปหาเลย <laughs> นึกออกใช่ไหมครับเพราะอะไรครับใช้ภาวะผู้นำตามสิทธิ์นะครับมันมีผู้นำที่มากกว่านั้นอีกที่ไม่ใช่ตำแหน่งอย่างเดียว เพราะน้องๆก็สามารถมีภาวะผู้นำได้เช่นเดียวกัน นะครับทุกคนสามารถมีภาวะผู้นำได้นะครับขั้นที่2เนี่ยเราเรียกว่าเป็น permission leader นะ permission level มีตัว keyword คือคำว่าตัว R คือคำว่า relationship มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีมีสายสัมพันธ์ที่ดีนะครับคนตามเรามาเพราะอะไรครับรู้สึกมีความสุขรู้สึกอบอุ่นรู้สึกน่าไว้วางใจ นะครับคนก็ตามเรามานะครับจะทานข้าวก็เรียกพี่ไปทานข้าวไหมทานข้าวด้วยกันจะไปมาลาไหว้อย่างนี้นะครับเพราะเขารู้สึกดีกับเรา นะครับเพราะยิ่งสูงไม่หนาวแล้วนะครับอบอุ่นมีความสุขเหมือนครอบครัวเดียวกันนะครับนะเรียกว่าเป็น permission leader มี keyword คือคำว่าตัว R ก็คือคำว่า relationship นะครับ ตัวที่3ครับนะ production leader ผู้นำที่สร้างผลงานนะครับ keyword คือคำว่า motivate หรือ big momentum หรือคำว่าถ้าตัว R ก็คือคำว่า result มีผลงานเชื่ออาจารย์นะครับอาจารย์เชื่อว่าเราเป็นขั้นที่3กันทุกท่านอยู่แล้วเพราะว่า ถ้าเราไม่มี result เราคงเติบโตขนาดนี้ไม่ได้ถูกไหมครับสร้างผลงานแล้วเชื่อใจไหมครับคนที่สร้างผลงานเนี่ยแก้ปัญหาในองค์กรง่ายมาก พูดอะไรคนก็เชื่อคนก็ฟังเพราะว่ามีผลงานน่ะมันทำอย่างเงี้ยมัน work คนก็ทำตามใช่ไหมครับสาขานี้เป็นผลงานในเวลามาพูดเราฟังไหมครับฟังเพราะมัน work มาแล้ว จริงไหมครับเพราะที่อาจารย์มาพูดนะครับกับให้ศาสตราจารย์ดร.ประเวศ วะสีมาพูดเราฟังใครมากกว่ากันครับ ประโยคเดียวกันเราก็ฟังอาจารย์ประเวศ วะสีถูกไหมครับเพราะผลงานท่านเนี่ยเป็นตำนานของโลกของประเทศเลยอ่ะจริงไหมครับเพราะสร้างผลงาน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากทำให้คนเราแก้ปัญหาในองค์กรง่ายๆง่ายขึ้นนะครับพูดอะไรน้องๆก็ฟังใครก็ฟังเจ้านายยังฟังเลยสร้างผลงานแก้ปัญหาง่ายนะครับนะเราไปขั้นที่3ขั้นที่4ครับซึ่งวันนี้เป็น เรื่องที่อาจารย์สื่อสารเรื่อง MQ ครับ สื่อสารเรื่องทำไมต้องเป็น Marketing 3.0 ทำไมต้อง HR 3.0 แล้วมันสอดคล้องกับ MQ อย่างไร เราต้องไปขั้นที่4ครับ ไปขั้นที่ 4 ขั้นที่ 4 คืออะไรครับ อาจารย์ก็เชื่อว่าเราก็ไปอยู่แล้วนะครับแต่ max ของเราให้ได้นะครับถ้าเราไปขั้นที่ 4 ได้ขั้นที่ 5 ไปถึงไม่ถึงก็ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ขั้นที่ 4 นะครับทุกท่านนะครับอาจารย์อยากเชิญชวนว่าต้องไปให้ถึงให้ได้นะครับ เรียกว่า people development level พัฒนาคน keyword ก็คืออะไรครับ reproduce reproduction นะครับทำซ้ำได้ไม่มีเราก็สามารถทำได้ มีคนที่ทำแบบเราได้นะครับเราก็ตลอดพัฒนาคนคนตามเรามาเพราะเขารู้ว่าเขาจะเก่งขึ้นเขาจะดีขึ้นชีวิตจะดีขึ้น เขาจะก้าวหน้าขึ้นเขาจะเจริญขึ้น จำได้ไหมครับเราจู่เรื่องการให้ยิ่งให้ยิ่งได้ caring and sharing มันไปขั้นที่ 4 ครับ เราต้องเป็น people development level อาจารย์ตอนอยู่มหาวิทยาลัยอาจารย์ของอาจารย์นะครับชื่อศาสตราจารย์ดร.วิชัยบุญแสงท่านกล่าวเสมอเลยว่าศาสตราจารย์ก็ธรรมดานะ แต่ศาสตราจารย์ที่เก่งคือใครศาสตราจารย์ที่เก่งก็คือศาสตราจารย์ที่สามารถผลิตศาสตราจารย์ ในกลุ่มวิจัยตัวเองได้อันนี้ไม่ธรรมดา เราก็เหมือนกันครับเป็นผู้บริหารที่เก่งนะครับเราเป็น manager เราเป็น GM เราเป็น VP มันธรรมดาครับแต่ถ้าเป็น VP ที่สามารถผลิต VP ขึ้นมาเป็น GM ผลิต GM ขึ้นมาเป็น manager ผลิต manager ขึ้นมาในกลุ่มเราไม่ธรรมดาครับ เราเป็นผู้นำขั้นที่ 4 คนตามเรามาเพราะรู้ว่าเขาจะเจริญก้าวหน้าแล้วเขาจะขอบคุณเราทั้งชีวิตครับ นะครับเพราะไปขั้นที่ 4 ให้ได้นะครับขั้นที่ 5 อย่างที่อาจารย์เรียนนะครับจะไปถึงไม่ไปถึงก็ไม่เป็นอะไรนะครับเราเรียก peoplehood มี keyword ตัว R ก็คือ respect คนตามเรามาเพราะความยอมรับนับถือเพราะความศรัทธาบางคนตามมาให้ทั้งชีวิตก็ได้เพราะว่าคนคนนี้ช่วยเหลือผู้คนมากมากมากพอและยาวนานพอ พูดถึง peoplehood อาจารย์ก็นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนึกถึงมหาตมะคานธี เสื้อแดงเสื้อเหลืองถือเป็น peoplehood ด้วย ช่วยเหลือคนในกลุ่มมากพอและยาวนานพอคนตามมาเพราะความรักความศรัทธาให้ชีวิตก็ยัง ได้ เป็นต้น